ว่ากันต่อครับผู้ชมครับอย่างรวดเร็ววันนี้ข่าวสารคึกคักจริงๆอยากพาไปดูเหตุการณ์ว่าทุกวันนี้ ใช้ชีวิตบนท้องถนนบางทีมันไม่ปลอดภัยนะ มีคนโพสต์ประกาศตามหาคนร้ายพร้อมวงจรปิดเหตุการณ์ เจ็ดโมงครึ่งตอนเช้า ยี่สิบสาม มีนาคม หน้าศูนย์ซ่อมแห่งหนึ่ง มอเตอร์ไซค์คันนี้มากับแฟนแล้วขี่มอเตอร์ไซค์มา ท่านผู้ชมดูอีกทีตอนต้นดูอีกทีตอนต้น
ตอนต้นคลิปเมื่อกี้นี่ค่ะ จังหวะนี้
กำลังมาแล้วเหมือนจะมาตัดหน้านิดๆแต่ไม่ได้ตัดเพราะหยุด แล้วมอเตอร์ไซค์คันนั้นก็เลยมา แล้วขับวนกลับมา แล้วจากนั้น ก็ก่อเหตุลงมาถาม พูดคุยอะไรบางอย่าง ควักอะไร อะไร เขาวนกลับมานะทวมๆเนี่ย
ใช่ค่ะ จริงๆเลยไปแล้วค่ะ
เหมือนจะจบแต่ไม่จบ เอามีดไล่แทงครับ ออกมา ที่นี่บางใหญ่ ไม่จบฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูอีก ขับมอเตอร์ไซค์ตามมาทางนี้ นี่ฮะ ถ้ามอเตอร์ไซค์ไม่ล้มทำให้เสียฟอร์มสักหน่อยเนี่ย ไม่รู้จะยังไงต่อนะ
อืม
เหตุการณ์นี้ท่านผู้ชมครับ เกิดขึ้นอย่างที่ผมบอกไป ไม่ต้องบรรยายซ้ำแล้วบรรยายยังไง ศูนย์ซ่อมรถแห่งหนึ่งย่านบางใหญ่เพราะเขาบอกว่าที่นี่บางใหญ่นะเว้ย
อืม
นนทบุรี นักข่าวไปคุยกับคุณวีรศักดิ์อายุสามสิบสี่ปีเป็นหัวหน้าช่าง แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วแฟนสาวซ้อน
ค่ะ
จังหวะนั้นก็ไม่ได้ตัดนะ
อืม
เพียงแต่จะทำให้จังหวะชายท้วมคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเหมือนกับเสียจังหวะนิดหน่อย
นิดเดียวค่ะ ไม่ได้เฉี่ยวกันด้วยอ้อ
แล้วหันมาด่า ตัววีรศักดิ์บอก เหตุการณ์นั้นก็ชะลอความเร็วจะเลี้ยวเข้าที่ทำงานมอเตอร์ไซค์คู่กรณีขับมาด้วยความเร็ว เขาอาจจะตกใจเพราะขับขับมาเร็วแต่ผมก็หยุดให้แล้ว ขับมาปกติและปรากฏว่าจู่ๆชายทุกคนนี้วนรถกลับมาหน้าร้าน แล้วก็ลงมา ขับมองขับไม่มองทางเหรอมองไม่เห็นรถเหรอ ผมก็บอกว่าถ้าผมผิดผมก็ต้องขอโทษแต่เขาไม่จบสุดท้ายวิ่งมาประชิดตัวแล้วก็ถามว่ามึงจะจบไหม ผมก็ตอบว่าผมจบแล้วครับผมไม่มีอะไรขอโทษแล้วเดินหนี ไม่กี่ก้าวเอามีดไล่แทง ตอนนั้นแฟนสาวตะโกนขอโทษตลอดต่อไม่ฟัง ลักษณะเหมือนโมโหตลอดเวลาไม่รู้ไปโกรธใครมาเรื่องแค่นี้ทำไมต้องโกรธขนาดนี้ พอวิ่งหนีออกไปข้างนอกเป็นห่วงแฟนกลัวจะถูกทำร้าย ย้อนกลับมาดู เขาขี่มอเตอร์ไซค์จะไล่ชนก่อนจะเสียหลักล้มแล้วก็ขับหนีไป ก็เลยต้องการจะประกาศตามหา คนที่ประกาศว่าที่นี่บางใหญ่เนี่ย
ก็เหมือนเขาคล้ายๆว่าเขามาไวแล้วเขาตกใจเราหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจพูดไม่กี่คำเขาก็ดึงมีดไล่แทงเราเลยมึงขับรถไม่มองทางเหรอ อ่ามึงไม่เห็นรถมาเหรอผมก็ว่าอ๋อถ้าผมผิดผมก็ขอโทษครับผมก็เลยเดินจะไปตอกบัตรเขาก็วิ่งประชันชิดมึงอะไรมึงจบไหมเอาบอกเอ้าผมก็จบแล้วแล้วพี่อะไรผมก็ขอโทษพี่ไปแล้วพอเดินไปไม่ กี่ก้าวแล้วครับเขาก็ดึงมีดไล่ผมเลยแฟนเขาจะตะโกนขอโทษตลอดไม่ฟังเขาเหมือนเขาโมโหอยู่ตลอดอย่างเงี้ยครับผมเขาไล่ชนเลยครับเขาจะเอาเราให้ตายอ่ะถ้าเขาไม่ล้มนี่เขาก็คงไล่ผมอยู่อย่างนั้นนะครับกลัวแล้วก็ตกใจมากกว่าพี่เพราะว่าเราไม่ไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้
นี่ท่านผู้ชม ว่ากลัวไหม
อืม
น่ากลัวนะ มีดนะ ไม่เข้าใครออกใครเลยเนี่ย
มี อืมนี่เจ้าของศูนย์นี่ไปแจ้งความบอกว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่ช่างคนเดียวที่กลัวค่ะ
ท่านผู้ชม อ่า
คนอื่นทุกคนในที่ทำงานก็กลัวกันหมดเลยต้องแจ้งความแล้ว
ตราบใดที่ยังจับไม่ได้ใช่ไหม